สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอาจารย์ก้าว บ้านโคกกระเพอนะครับ วันนี้ก็มี ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งจะมาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ ชื่อว่าต้นพลูมารีนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าเดิมไรบาด อันนี้ไปดูลักษณะ ต้นเลยนะครับ นี่ครับต้นของมันก็ไม่ใหญ่มากนะครับ เท่าต้นใหญ่สุดก็เท่าคนยืนนะครับ นี่ครับ ใช้สรรพคุณแก้มะเร็งนะครับ แก้เลือดจางก็ได้นะครับ เอาไปต้มกินจะมีรสขม ขมฝาดๆหน่อยนะครับ เมาๆหน่อยครับ ผลกินได้นะครับ แต่ไม่ค่อยอร่อยนะครับ มีรสขมๆหน่อยครับ ส่วนใบมันก็ เอาไป กินกับหมากนะครับ ลำต้นก็กินกับหมากก็ได้นะครับ คนแก่โบราณชอบนิยม เอาไปกินนะครับ อันนี้ สรรพคุณ ใช้เป็นยามะเร็งนะครับ หรือยา แก้เลือดจางก็ได้นะครับ อันนี้ยาจากปู่ย่าตายายของเรานะครับ ส่วนยามะเร็งก็เอาไปเข้า กับตัวยาอีกหลายตัวนะครับ เช่น ต้นขัดลิ้น ต้นน้ำเกลี้ยง ต้นเครือเขือง และต้นพลูมารี ยาหัว ต้นตระแบก ต้น ไอ สมอลไม้ ครับนั่นเป็น ยามะเร็งนะครับ ที่พระครูสมุเมียก ใช้รักษา มะเร็งนะครับ อดีตพระครูสมุเมียก อดีตเจ้าวาดสำนักสงฆ์โคกกระพือ ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ซึ่งท่าน เป็นหมอยานะครับ เป็นพระหมอนะครับ มีชื่อเสียง เลื่องลือนะครับ บางคนเคย เห็นเคยรู้จักนะครับ แต่ตอนนี้ท่านมรณภาพแล้วท่านใช้สูตรนี้แหละครับ สูตรมะเร็งนะครับ ชื่อว่ายาครอบจักรวาลนะครับ มีส่วนผสมของ ต้นพลูมารีนี้ด้วยนะครับ ครับผมก็นำเสนอเพียงแค่นี้นะครับ ขอสวัสดีทุกท่าน